สี่นางสาวพิชาพัฒน์ ใจพลนายสำริดเป่าเสแสง นายอนุวัฒน์ใจพลผู้เป็นญาติพี่น้อง ลูกหลานได้มาปรารภเหตุในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลร่วม
เอาประนมมือไว้พ่อนาค มีคู่ดีคาถาดีเสน่ห์มหานิยมเกษตรให้ลูกให้หลานน้ำพอกำนันเลย เออเพิ่นมีเมตตามหานิยมได้นี่ <laughs> ที่นี่หูนาคเด้อเบิ่งครับ เอาขอบคุณท่านกำนันครับเอาวันนี้พ่อแม่ตายายมาต่อคิวกันเข้ามา มาปลงผมให้เป็นสิริมงคลมา อาจารย์เชิญครับผมเชิญเชิญ คุณยายเกตเพิ่น พ่อสีมาได้บ่เออ เอาให้ท่านพ่อไปกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ โอ้ยตอนซ่อนเนาะ ได้บวชให้พ่อให้แม่ถือว่าสุดยอดของผู้เป็นลูกแล้วล่ะครับ สุดยอดของผู้เป็นลูกเป็นเต่า ของลูกชายเนาะเกิดมาศาสตร์หนึ่งศาสตร์เดียวได้บวชให้พ่อให้แม่ บ่เป็นธรรมดาครับ อ่ะให้ศีลให้พรลูกนำเด้อผู้กลมผมก็ได้ ให้ศีลให้พรเอาให้ผู้อาวุโสก่อน ปนี้กับคุณพ่อเสงคุณพ่อใสต่อกันไปเนาะ เอา ตะวันซ่อนตะวันซ่อน แต่เอาต่อ กันเข้ามาผู้อาวุโสสะก่อนในผู้อาวุโสสะก่อนเนาะ <laughs> เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับพ่อนาคและก็เจ้าภาพนะครับ ดังที่เรียนให้ทราบนะครับพ่อแม่ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อลูกต่อหลาน นะครับโดยเฉพาะเป็นผู้ให้กำเนิดให้ชีวิตกับลูก นะครับนอกจากให้ชีวิตแล้วก็เรื่องเลี้ยงดูปูเสือ นะครับให้การศึกษาให้การอบรม จนใหญ่กล้าหน้าบ้านมา หาเลี้ยงแถวกันเข้ามา คนไทยที่ต้องเรียงต้องเรียงลำดับ <laughs> โอ้เนาะ อันนี้สิหู้ไปทั่วโลกคนได้นี่ เพิ่นเสียวลงช่อง YouTube นำ บวชผู้อุ้ยเข้านี่บ่แม่นธรรมดา <laughs> โอ้ยอ่อนซ่อนเนาะ เอาในช่างโกนผม
อบ อบตที่ว่าคือบ่ดังว่าติ
พระสุพรรณแม่จีบนิ่มงามหนึ่งพันบาท พออัครพลแม่พัชรีพระคุณหนึ่งพันบาท คุณแม่ละไม อาซิบุจิแม่นบ่ทาซิแม่นบ่ทาซิบุจิ อ่า
ฮะ โอ้ยก็ได้ขันแล้วนี่ขันแล้วข่อยเขียนไว้หมดแล้วเดี๋ยวสิอ่าน
แต่ตัวปัจจัยก็คือเจ็ดพันสามร้อยบาท อันนี้คือของคุณพอคำมือพร้อมด้วยอ่าคุณแม่ประสิทธิ์ อาสำหรับต้นก็นับโลดเด้อ อ่าหอบน้ำกันโลดเออ อ่าสำหรับอ่า ความปกครองแม่ประสิทธิ์มองคำเมืองเจ็ดพันสามร้อย ของคุณพอวรชีพคุณแม่เตือนใจเก้าพันสี่สิบสองบาทแล้วก็อนุโมทนาสาธุ โอ้ ป่าเย้าอ่าก็เห็นอ่าป่าเย้าจันตาต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทเอาไปใส่บาทก็ได้ เอาใส่บาทเด้อป่าเย้าเด้อ ปัจจัยส่วนต่อยอดเอาไปส่วนอีกส่วนหนึ่งอ่าสำหรับอ่าสายอ่าที่เป็นจุลกฐิน
อันนี้คนละอัน
อ่าที่เป็นจุลกฐิน
ตัวเนี่ยอันนี้เพิ่นเอาไปพุ่นตัวเนี่ย
อ่า บางครั้งก็บริเขียนซื้อเนาะครับ คุณแม่พะเยาจันดา คุณพ่อสอนแม่จันแล่มจันดาคุณสมองคุณมังกรจันดาพร้อมครอบครัว สองพันสองร้อยบาท
เทศนาตอนฟัง เป็นเจ้านางทิพย์ใจวันว่าให้เจ้านาคมีอายุ ยืนยาวได้เป็นทางสมพรบุญกวงอยู่สิบสร้างว่าในธรรม
เจ้าภาพพ่อกำนันนะครับ
สาตาโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลังให้เจ้านาคมีอายุยืนยาวไว้หน้าขาวผิวพองสุขทรงมาเหลือหลาย
อดีตพ่อกำนัน บรรพตนะครับ มาช่วยงานกำนันบรรพต
พลังกำลังกายว่าจะใจจงมีมาขอให้เจ้านาคมีอายุ ได้
ฮะ เดี๋ยวพวกมันประชุมดิเออ มาร่วมงานทำบุญเนาะ กินโคกกินโคก
ธรรมดานะเขาลูกเราอยากให้ว่าบวช
ขอแง่จักหน่อย
ป่ามิตรแดดกับฝน ตกอยู่ในเมืองป่ามิตรแดดกับฝนครับพี่น้องตกอยู่ในเมืองคนกินเหล้าเมาแล้วก็พอซะแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยกินบ่หกบ่หอมบ่เสียแป้งผู้คนขายผู้สาวไก่คนบ้านก็บ่เสียดายซ้ำเหล่าเฮียเด้ไอ้ผู้ขี้หวนละวาสันดอกวาสันดอกวา พี่ก็ว่าถอย เอามวนน้ำกันครับผู้สาวเฮา ยกยกก่อนน้ำกันเด้อ ไอ้เล่าว่าบ่ได้มักบ่ได้ได้เราแต่ว่าให้เศร้าบ่ได้อยู่นะ บ่แล้วก็สิกินน้ำเหล้าอยู่นี่จักหน่อยเนี่ย ขอเสียงคนพญาแถนเนี่ยลูกเอว สู่ขอกับผู้สาวบ้านท้องหลางผู้เบาบ้านท้องหลาง ทำตัวยอดก่อนนั้นกันครับในช่วงนี้ยังอยู่น้ำกันไล่ไล่ไล่แห่บนโป๊ะฝากตอนส่งบอกความสุขในช่วงแรกๆในชั่วโมงแรกครับ สวัสดีครับพี่น้องครับยางไปน้ำบอลไปบ่ เดี๋ยวหาบนอวยบนลงกับในช่วงนี้กับเป็นบรรยากาศกับผมกับตรงช่องแรก กับสามชาติบอลล่ำในช่วงนี้